โอเค สวัสดีครับ พบกับผม M ในช่อง MHub V3 แล้วก็ V4 ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ตอน 5 ทุ่ม ครึ่งนะครับ ของวันที่ 24 นะครับ ธันวา <coughs> คือในกลุ่มวันนี้แบบเขาโพสต์กันแบบ drop ปีก 4 ปีก 5 อะไรเงี้ยผมแบบโห อยาก drop บ้างอ่ะแต่ไม่เคย drop สักทีอ่ะ เนี่ยก็เลยมาตีบอสขั้น 12 นะครับ ขั้น 12 ก็คือมันจะ drop ปีก 4 ปีก 5 นะครับ แต่มันก็สุ่ม drop ไปแหละ อันนี้คือปีก 5 นะครับ ของสายดาบนะครับ เอ๊ะปีก 5 หรือปีก 4 นี่แหละจำไม่ผิดเหมือนกันนะครับ แต่ตัวนี้จะเป็น นะครับ อันนี้เป็นปีก 5 นะครับ ของสายผมนะ สายทวนสายหอกนะ อันนี้ก็จะเป็นนะครับ ปีก 4 นะครับ ปีก 4 นะครับ อันนี้ปีก 5 เนาะ ตอนนี้ผมได้มาปีก 3 นะครับ จะลองมาตีดูนะครับ นี่ก็ดองไว้ตั้งแต่ ดองไอ ตีบอสไว้ตั้งแต่ กลางวันแล้วนะครับ มีซากบอสนะครับ แล้วก็มีบอสส่วนตัวนะครับ ของ VP นะครับ โอเค เราลองดูมันจะ drop ให้สักอันไหมนะครับ ตี 4 ตัวนะครับ โอเค ตัวแรกเลยนะครับ ตัวนี้เนาะ ขั้น 12 นะครับ นี่ผมมายืนอยู่กับพี่แกแล้วนะครับ โอเค ตีเลย คือผมตีไวแล้วไง แบบ ตีชิวแล้วแบบ แต่ว่า ให้สังเกตนะ คือบอส 11 อ่ะ มันจะมีแบบ มี drop 2 เท่านะครับ มันจะมี drop 2 เท่าเนี่ย ขีดใช่ปะ แต่อันนี้มันจะมีแบบไม่มีเลยนะครับ มันคือมัน drop ของยากมาก แล้วตีแบบ โอ้โห ตียากมากเลยนะครับ ก็คือตอนนี้ในเซิร์ฟผมแบบ ในเซิร์ฟ 120 อ่ะ มันยังไม่มีคนใส่ของ 12 อะไรเงี้ย เพราะว่า ยังจุติไม่ได้นะครับ ว่าติด quest จุติกันอยู่นะครับ ผมก็ติดอยู่เช่นกันนะครับ คือก็จะไปได้ก็ประมาณนั่นแหละ 5-6 วันนะครับ ก็จะจุติเสร็จ คือผมติดนิสัยนะ เวลาแบบใกล้ตีบอสตายชอบแบบกิ้งออกมาแบบดูของให้ที่มัน drop ก่อนว่ามันได้อะไรบ้าง ลุ้นให้มันเป็นแดงนะครับ แล้วก็ซูมเข้าไปหาของนะครับ เดี๋ยวบอสก็ตายนะ โอเคนะครับ ผมชอบเป็นอย่างเงี้ย เนี่ย ชอบติดนิสัยอย่างเงี้ย <laughs> แกโกรธเกลืออะไร เกลือเรียกพี่ โห สังเกตป่ะ มีส้มมันเดียว โอ้ย พี่เกลือเกิน โอเค ไปตีตัวนี้ต่อนะครับ โอ้โห ไอตัวแรกก็เกลืออะไรเหี้ย ยอมใจ โอเคนะครับ นี่ขั้น 12 นะครับ คิงมังกรนะ โอ้โหตัวแรกก็เกลือเลยว่ะไอตัวติดที่เหลือไม่ต้องสืบนะครับ คือมัน drop ยากมากเลยนะ มันไม่มีแบบ drop คูณ2ด้วยไง ต้องมาแล้วแหละต้องมาแล้วแหละ ตีแบบ ส่งท้ายวันนะครับ เตรียมตัวกิ้งออกนะครับ ปึ๊บปึ๊บ เฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ย แล้วน่ะ เดี๋ยว สลับมือนะครับ วิ่งเลยวิ่งวิ่งวิ่งเอาสีส้มกันนะครับเอาสีม่วงกันพยายามวิ่งเอาสีม่วงกัน ปึ๊บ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  ของหายซะแล้ว <laughs> ลีลา ปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับรอ รอนะครับ รอนะครับ ไป ปึ๊บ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  โอ้ยพี่แกไม่ให้เลย2 ดาวก็ยังไม่มีนะครับโหย2 ดาวยังไม่มีวังปีก5มาโถ เมื่อวานมีคนตีบอสอะไรวะตัวอะไรโอโรจิ เนี่ย ตีบอสตัวนี้อ่ะ drop มีคน drop จากตัวนี้เลยอ่ะ โห ยอมนะครับ คนมันจะดวงดีนะ ตีตัวไหนก็ drop โอเคนะไปบอสส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ผมจะเป็นขั้น11กับ12นะครับแล้วก็มีโอกาส drop ปีก4ปีก5อะไรมันคือมัน drop หมดแล้วแหละทุกปีกันแหละแต่มันสุ่มนะครับ สุ่มอุปกรณ์11 12แล้วก็ปีกด้วยนะครับแต่มีโอกาส drop 2เท่านะครับโอเคไปครับ2ตัวสุดท้ายนะครับโอกาสสุดท้ายของเราแล้วนะครับ เช่นเดิมครับ เราจะ วิ่งเก็บของเหมือนเดิมครับลุ้นนะครับ ตายครับตายวิ่ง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 แดงไหมแดงไหมมีแดงชิ้นหนึ่ง มีแดงชิ้นหนึ่ง เป็นโล่นะครับเราวิ่งเก็บม่วงก่อน แต่มันจะมี9วิอ่ะเห็นไหมครูดาว เก็บ2ชิ้น2ดาว2ดาวโอ้โหไม่ได้2ดาวเลย ความเกลือมาเยือนครับ
ไม่ได้พยายามเต็มที่
อีกตัวครับไปครับ เพียง ผมสังเกตได้ว่ามันจะมานะครับขอแดงสัก5ชิ้นได้ปะอยากลุ้นแดงสัก5ชิ้นนะ ขอหน่อยเถอะพี่แดงสัก5ชิ้น มาหนึ่งเฮ้ย ผมชอบแบบหลอนเนี่ยไอ้ตรงรองเท้าเนี่ยมันเหมือนแบบ <laughs> เป็นปีกออกมา เดี๋ยวเราไม่เก็บนะครับเดี๋ยวเราไปลุ้นตอนที่มันออกไปแล้วมันจะเก็บให้อัตโนมัตินะครับ 2ดาวเนี่ย2ดาวเนี่ย แดง2ดาวเนี่ย โอ้ยมี11 2ดาวชิ้นหนึ่งแล้วก็12 2ดาวชิ้นหนึ่งนะครับก็ถือว่าไม่เลวนะครับแต่อยากได้ปีก <laughs> โถ่เอ้ย โอ้กดผิดกดผิดกดผิด ไปย่อยของ2ดาวซะ โอเคเราเก็บเข้ากรงนะครับเก็บเข้าขังนะครับเอาไว้ตี <coughs> ส่วนสีแดงนี้เราบริจาคกิวไปครับ โอเคมีตัวไหนอีกอะหมดแล้วนะครับวันนี้ไม่มีแล้ว แล้วก็มีตรงนี้โอ้อีกก็จะเกิดนะครับ ก็มีแดนหมานแม่นมามัน drop แต่ของอ่ะมันไม่ได้ drop ไอ้พวกนี้ โอเคนะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มา เดี๋ยววันหลังค่อยมาถ่ายใหม่นะครับตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับตีบอลตั้งแต่ตัวแรกเลยนะครับ วันนี้แบบเผื่อแบบยังไง เอาดวงแบบตอนที่ว่าถ่ายเผื่อแบบ ไม่ได้ drop ของอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายไม่ drop <laughs> โอเคนะครับสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับช่อง M ครับเลยนะครับ ทั้ง V3 และ V4 เลยนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเอาความเค็มไปละลายน้ำก่อนไม่ไหวจริงๆวันนี้เค็มนะครับโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ
ยืนของกูไปแล้วไฟกูแรงเหมือนกับไฟชัก Get the bang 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 จะเอาแบงค์พันไปใส่ในแบกกูจะบอกกับแดนไม่มีแดนชีวิตกูแซดแต่กูไม่ได้แซดแต่ก็เพราะเพลงเราแต่กูมีพลังแต่ไม่มีการตังกูก็ยังไปแรปกูแทบไม่ได้จากแรปสักแดแรปจนแทบไม่เต็มแรปเป็นแพ้ไม่แพ้กูแรปสอนแรปไม่เป็นไม่แอคทำแรปเป็นเทและแรปไม่รับแสดงแต่แรปจนแรปเป็นเพลงกันแพสเต็มไม่ให้เคสแพ้